สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมากับนิยายวายแปลนะคะ แปลมาจากจีน ชื่อเรื่อง Turing Code โปรแกรมลับ รีเทิร์นรัก เรื่องนี้ความน่าสนใจของมันคือ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับระบบ เอ ไอ ระบบหุ่นยนต์ประดิษฐ์นะคะ เริ่มต้นเรื่องมาจากเทียนเหอ เขาเป็นหนุ่มโปรแกรมเมอร์ที่ที่บ้านเนี่ยมีบริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยี ไอ ที อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่แต่เขาเนี่ยไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารเลย โดยปกติเขาจะมีเทียนเยี่ยที่เป็นคนดูแลคือพี่รองของเขาอะนะคะ คอยดูแลกิจการทั้งหมด อยู่ดีๆวันนึงพี่รองก็บอกว่า เออ เดี๋ยวเขาจะต้องไปคุยงานกับ ต่างประเทศนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเซ็นยกตำแหน่งแล้วก็ให้เทียนเหอมาดูแลแล้วกัน เทียนเหอก็โอเค ก็รับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลเอง พี่รองไม่ต้องเป็นห่วงนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปส่งพี่รองที่สนามบินส่งออกนอกประเทศด้วยตัวเองเลย หลังจากที่ส่งเสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านนะคะ ตรงไปที่บริษัท ทำให้เทียนเหอรู้ว่า พี่รองเนี่ยได้ทิ้งภาระอันหยักใหญ่หลวงให้เขา นั่นก็คือบริษัทหนึ่งบริษัทที่กำลังจะเป็นหนี้แล้วกำลังล้มละลาย แต่เทียนเหอเนี่ยก็นับถือใจนะ เขาเป็นคนมีสติมากเลย เขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าโอเค ฉันจะต้องแบบเสียใจฟูมฟาย เสียใจแหละ แต่เขาก็รีบแบบว่าเรียกทนายของประจำตระกูล นักบัญชีประจำตระกูลมาเพื่อมาดูว่าทรัพย์สินไหนจะต้องถูกอายัด จะต้องขายทอดตลาดถ้ามันล้มละลายจริง หรือนู่นนี่นั่น แล้วก็วันกำหนดล้มละลายเป็นที่อะไร คือวางแผนอย่างดีทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องกฎหมายค่ะ สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาสละบ้านหลังใหญ่ ต้องเล่าก่อนว่าพื้นหลังเป็น ครอบครัวที่รวยมาก แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาสละทุกอย่าง เขาสละรถสปอร์ต สละบ้านนู่นนี่นั่นเพื่อมาอยู่บ้านหลังเก่า ตั้งแต่สมัยแรกเริ่มที่เขาเกิดอะค่ะ กลับมา คราวนี้พอตอนที่กลับมาปุ๊บ ทำให้เขาอะค้นพบว่า พ่อเขาคุณพ่ออะค่ะ กับเอ่อ กวนเผิงที่เป็น คุณอาเพื่อนสนิทของพ่อเนี่ย ได้สร้างสิ่งหนึ่งเอาไว้เป็นพื้นฐานเป็น เอ ไอ ที่ชื่อว่า โพมีธีอุสนะคะ โพมีธีอุสเนี่ยเขามีต้นแบบมาจากมนุษย์หนึ่งคน มนุษย์คนนั้นก็คือ กวนเยี่ย กวนเยี่ยเนี่ยเป็นแฟนเก่าของเทียนเหอ เทียนเหอกับกวนเยี่ยพื้นฐานคือเขารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก ดูแลกันมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าเทียนเหอเสียคุณพ่อไปตั้งแต่เขายังเด็ก ยังไม่ถึงสิบสี่เลยมั้งตอนนั้นนะคะ กวนเยี่ยก็มีต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ เทียนเหอหลังจากนั้นก็ค่อยตามไป อ่ะ ก็จะมีเรื่องที่แบบดูแลกันที่นู่น ไม่ว่าจะแบบว่าตอนเทียนเหอช่วงไปเรียน ช่วงเทียนเหอต้องยังปรับตัวไม่ได้ เก็บตัวมีม้าคนเดียวเป็นเพื่อนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การดูแลการอยู่ด้วยกันเกิดเป็นความผูกพัน จนในที่สุดเขาก็รักกัน ตัวกวนเยี่ยเนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายของตัวเขาเอง ตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นนะคะ หลังจากเป็นแฟนกัน เขารู้เลยว่าเขามีชีวิตเพื่อที่จะคอยช่วยเหลือเทียนเหอ ไม่ให้เทียนเหอลำบาก ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนบ้าเรียนบ้างานมากอะไรเงี้ย จังหวะที่บ้างานเนี่ยแหละที่ทำให้เขาอะ ต้องเลิกกับเทียนเหอ เพราะเทียนเหอรู้สึกน้อยใจที่กวนเยี่ยเนี่ยไม่สนใจเขาเลย โดยเหตุการณ์ที่ทำให้เขาตัดสินใจเลิกก็คือ วันนั้นเนี่ยตัวเอ่อกวนเยี่ยมต้องมาทำงานที่อเมริกาเนาะ ส่วนเทียนเหอเนี่ยอยู่ที่อังกฤษ แค่นั่งแค่นั่งเครื่องบินมาหาก็ไกลแล้วนะ มาถึงเสร็จปุ๊บก็ยังต้องมานั่งรอกวนเยี่ยประชุม ในขณะที่กวนเยี่ยรับปากว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะอยู่กับเธอ ฉันจะดูแลเธอเองอะไรเงี้ย กลายเป็นว่า กวนเยี่ยก็ต้องเข้าบริษัทแล้วทิ้งให้เทียนเหอรอถึงเจ็ดชั่วโมง โดยที่เขาไม่ได้กินข้าวเลย นั่นก็เลยเป็นจุดแตกหักที่เขารู้สึกว่าโอเคพอเถอะเพราะเขาอะไม่ได้เป็นที่หนึ่งสำหรับกวนเยี่ย แต่พอได้ยินเนาะเป็นเสียงของแฟนเก่าใจมันก็แบบว่าคิดถึงน่ะ เอ ไอ เนี่ยที่ชื่อยาวๆว่า Prometheus เนี่ยขอย่อเหลือแค่โพมีนะคะ ตัวโพมีเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบว่าให้คำแนะนำช่วยเหลือต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรมเรื่องนู้นเรื่องนี้คือเขาจะมีความสามารถในการเข้า Wi-Fi เข้าอินเทอร์เน็ตเหมือนหุ่นยนต์ทั่วไปเลยค่ะ เขาก็แนะนำว่าไปขอความช่วยเหลือของกวนเยี่ยสิ แน่นอนว่าเทียนเหอปฏิเสธ เทียนเหอบอกไม่เอา ไม่ไปขอแน่นอน พอ แต่ว่าเผอิญเผอิญตัวโพมีเองเนี่ยเขาก็จะต้องมีที่เก็บข้อมูลใช่ไหมแหล่งเก็บข้อมูลอยู่ที่แคนาดา มันต้องใช้เงินแบบเป็นร้อยล้านเพื่อที่จะ maintain ตัวข้อมูลนั้นไว้อย่างเงี้ยเขาก็เลยโอเค ในเมื่อนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของพ่อ ตอนนั้นคือเขาไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะ นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของพ่อ เขาก็เลยยอมไปพบกวนเยี่ยนที่บริษัท แต่กวนเยี่ยนเนี่ยด้วยความที่เขามีความเหมือนแบบ เราว่ากวนประสาทนิดๆอะทำให้เทียนเหอบอกว่าได้ ฉันไม่พึ่งเธอ ฉันจะกลับมาแล้ว ฉันจะดูแลด้วยตัวเอง ไม่ต้องเลยนะ ฉันจะไม่ยุ่งกับเงินเธออีกต่อไป คราวนี้พอจือเจี้ยนเล่าก่อนจือเจี้ยนเนี่ยคือเพื่อนที่สนิทที่สุดของเทียนเหอเนอะ จือเจี้ยนเขาก็เลยเหมือนกับแบบว่า โอเค มาเดี๋ยวเรามาช่วยกัน ถ้ากวนเยี่ยไม่ช่วยฉันช่วยเอง เขาก็พยายามพาเทียนเหอไปเจอลูกค้าคนนู้นคนนี้ อ้อ เล่าก่อนต้องย้อนเล่ากลับไปว่าตัวเทียนเหอเองเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่แค่เฉยๆแล้วไปให้กวนเยี่ยช่วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาล้มละลายเขามีโพมีอยู่กับเขาใช่ไหม เขาก็เอาระบบเก่าที่พี่ชายเขาเคยทำเนี่ยมารื้อทำเป็นเหมือนการคาดการเงินการดูแลระบบหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็เอาไปแบบว่าดูแลปรับปรุงลูกค้าที่เคยซื้อโปรแกรมของเขา แต่ลูกค้าคนก็คือส่ายหัวใส่อะเพราะตอนที่พี่เขาบริการอะไม่เคยดูแลและ maintenance เลย แล้วเวลาโปรแกรมมีปัญหาหรือต้องการอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย พี่ชายเขาทิ้งไปหมดก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเขาทิ้งแบบ แม้พี่ชายจะทิ้งไปวันนี้เขาจะมาดูแลเองไม่ซื้อก็ได้นะเขาจะอัปเกรดให้เป็นล่าสุดที่ดีขึ้นก็โอเค แต่มันก็แบบเนาะคนมันมีประวัติแถมยังจะล้มละลายอยู่แล้วอ่ะก็เลยแบบว่าไม่มีใครซื้อ product เขาจือเจี้ยนเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับแบบคอยหาคนนู้นคนนี้แต่ก็ไม่สำเร็จผลสุดท้ายเขาก็ไปหาพวกแบบรัฐมนตรีคนแบบยิ่งใหญ่โตมาเลยนะ จนมาได้เพื่อนของพ่อสมัยก่อนนะคะกับอู้ซุนที่แบบว่าโอเคฉันจะยอมให้โอกาสเธอโดยการที่ให้ไปพูดบนเวทีที่มันเป็นเวทีไอทีระดับชาติอะไรเงี้ยให้ขึ้นไปพูดแล้วก็เสนอ product นี้ซะเธอจะรอดไม่รอดคือเป็นเรื่องของเธอเองคือตอนนี้เขาต้องระดมทุนเพื่อสร้างไอ้โปรแกรมคาดเดาหุ้นละกันว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นหุ้นตัวไหนจะตก วันนั้นเนี่ยวันที่ขึ้นไปบนเวทีอะค่ะ เทียนเหอทำได้ดีมาก ตัวโพมีกับเทียนเหอเองเนี่ยสามารถคาดการณ์ได้ ถูกต้องทั้งสามครั้ง คราวนี้บริษัทที่เคยหันหลังให้ก็หันหน้ามาแล้ว ก็แบบว่าโอเค อยากร่วมทุนร่วมทุนกับเธอจังเลย เทียนเหอก็ตัดสินใจไปทำงานกับกวนเยี่ย เพราะเขามั่นใจว่ากวนเยี่ยเนี่ยจะเป็นบุคคลที่เข้าใจการทำงานและเข้าใจระบบของเขามากที่สุดเนาะ ช่วงที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตลกน่ารักมากเลย เพราะเขาก็จะมีกัดกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตามภาษาแฟนเก่า แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนยังไม่ลืมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในขณะนั้นเนี่ยกวนเยี่ยเนี่ยค่ะเขาถูกโจมตีจากคนที่ชื่อแอนดี้ คือแอนดี้เนี่ยน่าจะหมั่นไส้กวนเยี่ยมาตั้งนานแล้ว เป็นหนึ่งในเครือข่ายของบริษัทเงินทุนของเขาอะเนาะ แอนดี้ก็แบบพยายามจะจ้องจับผิดว่าเนี่ยที่ เอ่อ เทียนเหอหลุดจากการเป็นเหมือนกับแบบว่าบุคคลล้มละลายได้เนี่ย เพราะว่า กวนเยี่ยใช้สิทธิ์มิชอบของบริษัทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กวนเยี่ยไม่พูดอะไรมากเลยตัดสินใจลาออก งั้นไม่เป็นไรฉันลาออกออกมาเลย เทียนเหอแน่นอนเมื่อเห็นกวนเยี่ยหลุดออกมาจากบริษัทนั้นแล้วเขาก็ดีใจค่ะ เพราะจริงๆแล้วเขาอยากได้กวนเยี่ยเนี่ยมาช่วยดูพวกแบบการเงินการวางแผนด้วยเพราะว่าเก่งมาก เขาก็เลยไปชวนกวนเยี่ยเนี่ยมาร่วมหุ้นด้วยกันมาทำงานด้วยกัน แต่สิ่งที่เขาไม่คาดฝันคือนอกจากกวนเยี่ยจะตกลงแล้วกวนเยี่ยยังขอเขาคืนดีอีกว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมได้เลยอ่าแต่ว่าแน่นอนว่านายเอกโปรแกรมเมอร์เก่งของเรายังไม่ตอบตกลงในทันที ขอคิดดูก่อนว่าจะยังไงดีเนาะ อ่ะ คราวนี้ในช่วงที่เปิดบริษัทใหม่ทุกอย่างก็เหมือนไปได้ด้วยดีเลยค่ะ แต่ว่าแอนดี้ไม่ยอมวางมือแม้จะออกมาแล้ว ผลสุดท้ายเนี่ยแอนดี้ก็มีปล่อยข่าวออกมาว่าจะทำลายตัวเซิร์ฟเวอร์ของโพมี อ่า ตัวเทียนเหอก็แบบว่า เครียดเนาะ เพราะว่า มันต้องใช้เงินหลายร้อยพันล้าน แล้วก็แอนดี้ก็มีอำนาจมากพอหวังพอที่จะสามารถขอปิดที่เซิร์ฟเวอร์ที่แคนาดาได้ กวนเยี่ยก็เลยแบบเอาละมันก็คงต้องสู้กันสักตั้ง ในขณะที่จะเริ่มสู้กันอยู่เนี่ยค่ะ อยู่ๆโพมีเขาก็ ปิด shutdown ตัวเองไป เพราะเขาบอกว่าเขาช่วยในสิ่งที่ทำให้สมหวังได้แล้ว เพราะว่าโพมีถูกสร้างมาเพื่อให้ ช่วยเหลือเทียนเหอ เพื่อให้เทียนเหอมีความสุข ในเมื่อตอนนี้เทียนเหอทั้งมีกวนเยี่ยแล้วอะที่เป็นต้นแบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาอยู่ ก็ปิด shutdown ไม่ให้คนเข้าถึงอะไรเงี้ย ตัวเทียนเหอเองก็กุ้มมากนะ กุ้มทั้งเรื่องแอนดี้แล้วก็กุ้มของเรื่องโพมี เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเหมือนกับแบบว่า เขาไม่อยากขาดโพมีไปอะไรเงี้ย ก็เลยใช้เวลาแกะโค้ด เพิ่งมารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วโพมีไม่ได้หายไปไหนเลย แต่เพียงแต่ย้ายข้าง จากที่อยู่กับเขามาตลอดย้ายไปอยู่กับกวนเยีย กวนเยียบอกโอเคครั้งนี้ต้องตีให้ตาย ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยตัดสินใจ ตรงนี้มันจะมีเล่าเกี่ยวกับเรื่องหุ้น เหมือนแบบการเล่นหุ้นเทรดหุ้น ซึ่งเราอะเป็นคนที่ไม่มีความรู้ด้านนี้เลย เพราะฉะนั้นตอนเราอ่านอะตาเราจะแบงค์มาก แต่แบบเขาอธิบายละเอียดนะ แต่เอาเป็นว่ามีการแบบถ่ายเงินเติมเงินเข้าไปซื้อหุ้นหลอกวันนี้ คือใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ จนทำให้ในที่สุดเนี่ยกวนเยี่ยเนี่ยก็ชนะแอนดี้ ทำให้แอนดี้ต้องล้างพอร์ต แล้วก็หมดตัวไปได้ด้วยเลย ด้วยความร่วมมือของ โพมีเองแล้วก็พนักงานคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอู่ซุนจื้อเจียงถงค่ะ หลังจากที่สามารถเอาชนะแอนดี้ได้จนแอนดี้หมดตัวนู่นนี่นั่นต้องล้างพอร์ตไปอะค่ะ โพมีก็ถึงเวลาที่จะต้องอัปเกรดจนถึงจุดสูงสุด นั่นก็คือไปอยู่ในจุดที่ ไม่มี เอ ไอ ตัวไหนสามารถทำได้อีกแล้ว คือมีความเป็นมนุษย์อยู่ในนั้นด้วย ก็เลยมีการเปิดตัวโพมีขึ้นมาให้กับชาวโลกได้รับรู้ คือตอนแรกเนี่ยตัว เทียนเหอเองก็ไม่แน่ใจ เพราะเขาก็กลัวว่าตัว เอ ไอ อาจจะพัฒนาแล้วก็ทำให้แบบมีการทำร้ายโลกตามหนังไซไฟที่เราดูกันอะไรเงี้ย แต่เผอิญว่าโพมีเนี่ยค่ะ ถูกเขียนขึ้นมาด้วยข้อกำหนดที่ว่า ต้องทำให้เทียนเหอมีความสุข เพราะฉะนั้นคำสั่งลบตัวเองคำสั่งให้โพมีหายไปเนี่ยอยู่ที่เทียนเหอ ถ้าเทียนเหอสั่งเนี่ยโพมีต้องทำ อย่างที่สองโพมีเกิดมาด้วยการเลียนแบบพฤติกรรมของกวนเยี่ยตั้งแต่เล็กจนโต นั่นหมายความว่าตัวกวนเยี่ยเนี่ย เขาเป็นความรักที่ทุ่มเทแล้วมีแต่ให้ เพราะฉะนั้นพื้นฐานโค้ดของโพมีทั้งหมด คือก็จะเป็นพื้นฐานของความรักที่มีแต่ให้ ไม่ได้มีเรื่องของการที่จะทำลายล้าง นี่ก็เลยเป็นเหมือนแบบว่า จุดที่ทำให้เขามั่นใจว่าโพมีจะไม่ทำลายล้างประชาชนโลกเหมือนที่ทุกคนกลัว จะมีแต่ความช่วยเหลือ โพมีได้ถูกทดสอบโดยบุคคลทั่วไปก่อนจะออกขายตลาดหรือว่าให้ผู้ร่วมหุ้นนะนะคะว่า มีใครอีกฝั่งฟากที่ได้คุยกับโพมีแล้วรู้บ้างไหมว่าเนี่ยเป็น เอ ไอ สรุปแล้วไม่มีทุกคนเนี่ย ไม่มีใครจับได้เลย ตัวโพมีเองก็เลยเป็นที่ถูกยอมรับของทั้งโลก ก็จบเรื่องหลักเส้นเรื่องหลักไป คราวนี้ก็จะมีเส้นเรื่องรองของเรื่องนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องของจือจิ้นกับถงข่าย รวยทั้งคู่แต่อยากตามหารักแท้ เพราะว่ารักแท้หายากเหลือเกินสำหรับเขาทั้งสอง โดนหลอกเอาตังค์ตลอดเวลา ก็เลยไปปลอมเป็นจนคนจน ซึ่งเราว่ามันก็แบบมีความน่ารักนะอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นลูกทั้งคู่ด้วย กว่าจะตัดสินใจคบกันได้เนี่ย ใช้เวลานานพอสมควรว่าสรุปแล้วใครจะยอมเป็นรับ ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ตอนจบตอนพิเศษอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กเกี่ยวกับแบบว่าเผอิญไปดื่มน้ำชนิดนึงแล้วก็ทำให้ความจำเสื่อมไปก็จะจำช่วงที่มีความรักกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็น่ารักดีสามเล่มนะคะ จะเป็นเรื่องสามเล่มจบหนาๆ แต่ว่าโอเค ก็เป็นสิ่งที่เราวางไม่ลง เพราะว่ามันเป็นเรื่องทั้งเกี่ยวกับ เอ ไอ เรื่องหุ้นแล้วเขาเจาะลึกจริงๆอ่ะ เราก็เลยแบบเออ ได้ความรู้ถือว่าอ่านแล้วได้ความรู้ไปในตัว ก็คือถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ เอ่อ ตัว เอ ไอ แล้วก็เรื่องเล่นหุ้นอย่างเงี้ยค่ะ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็อ้อ ตอนนี้โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งแล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ